สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ เราอยู่กันในงาน COMPUTEX สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ประเทศไต้หวัน และผมยืนอยู่ที่หน้าบูธของ ACER ครับ ปีนี้ ACER มาบูธใหญ่อลังการมากนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเห็นหน้าผมมืดนิดนึงเพราะว่าจอด้านหลังสว่างมากๆนะครับ เป็นจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่มหาศาลเลยนะครับ แล้วก็แสดงภาพกึ่งกึ่ง ทรี ดี นิดๆนะครับ ซึ่งปีนี้ ACER มายิ่งใหญ่มาก ด้านหน้ายังอลังการขนาดนี้ ด้านในเนี่ยเขามาแนวรักโลกเลยนะครับ มาแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เดี๋ยวผมพาไปชม แล้วก็พาไปดู product ใหม่ๆ ที่ ACER จะนำมาเปิดตัวในประเทศไทยในปีนี้ด้วยนะครับ เชิญชมด้านในครับ เข้ามาที่ด้านในของบูธ ACER นะครับ ACER จะแบ่งโซนของบูธออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่เรายืนอยู่ด้านนี้คือส่วนทางด้านของ gaming นั่นก็คือตระกูล Predator นะครับ จะมีผลิตภัณฑ์ในตระกูล Predator ทั้งหมดโชว์อยู่ด้านนี้ บรรยากาศจะเป็น gaming เลย แสงสีนะฮะ เป็น lighting สวยๆเลย กับอีกครึ่งหนึ่งของบูธนะครับ เขาจะไปทางแบบคอนเซปต์ที่เรียกว่า อี เอส จี เลยนะครับของ ACER นะครับ ก็คือเขาจะ concern อยู่ สาม เรื่องนะครับ อี เอส จี ย่อมาจาก Environment ก็คือสภาพแวดล้อม Social คือสังคมนะครับ แล้วก็ G คือ Governance คือคำว่าธรรมาภิบาลนะฮะ ปีนี้ ACER จะเน้นเรื่องนี้ด้วย แบ่งเป็นครึ่งครึ่งสองส่วนเลย เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินดู Product นะครับ ผมจะเน้นเฉพาะ Product ที่เราจะเปิดตัวในประเทศไทย หรือเรากำลังจะได้เห็นกันในประเทศไทย เพราะว่าถ้าดูทุกตัวเลยเนี่ยโอ้โห line up เขาเยอะมากเขาขนมากันเยอะจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะเน้นเป็นพิเศษเลยว่าเดี๋ยวในประเทศไทยจะได้เจอกับตัวไหน และจะเป็น Product ใหม่ๆ ที่เราจะได้ซื้อหามาใช้กันเร็วๆนี้ ไปดูทีละตัวเลยครับ เริ่มที่ตัวแรกนะครับในโซนของ Predator ก่อนนะครับ นี่คือ Product ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในบ้านเราไม่นานนี้นะครับ นั่นก็คือ Acer Predator Triton สิบหก ครับ เป็น Gaming Laptop รุ่นใหม่ล่าสุดจาก ACER นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดหน้าจอ สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็จะอัดสเปคมาสำหรับ gaming แบบเต็มๆเลยเต็มที่เลยนะครับ จะเป็นขุมพลังของ Intel Core Gen สิบสาม นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่ Core ไอ เจ็ด ไปจนถึง Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอจะใส่เป็นการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ มาให้นะครับ อัดแรมได้สูงสุด สามสิบสอง กิกนะครับ ตัวเครื่องถึงแม้จะเป็น gaming แต่เป็น gaming ยุคใหม่ที่จะเน้นเรื่องของความบางด้วยนะครับ จะบางเพียง สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเครื่อง gaming ที่น่าใช้มากๆ พกพาง่ายพกพาสะดวก จอนะฮะ gaming นี่ต้องจอ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เรียกว่าจัดสเปคกันมาแบบเต็มๆเลยนะครับ ทั้งการ์ดจอทั้ง ซี พี ยู และตัวจอนะครับ สเปคแบบ gaming เลย ตัวนี้น่าจะถูกใจคนไทยอย่างแน่นอน เดี๋ยววางตลาดในบ้านเราแล้วไปหาซื้อกันนะครับ แต่ถ้าเป็นในระดับ Worldwide นะครับ Predator Triton เนี่ยจะมีรุ่น สิบเจ็ด เอ็กซ์ ด้วยก็จะจอใหญ่ขึ้นนะครับ สเปคก็จะจัดเต็มเลย ตัวนี้เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันเก้าสิบ เลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่บิ๊กบึ้ม แต่ถ้าคุณว่า สิบเจ็ด นิ้วใหญ่แล้วยังไม่พอครับ ยังมีใหญ่กว่านั้น นี่คือ Predator Helios สิบแปด ครับ ตัวนี้จอ สิบแปด นิ้วเลย เรียกว่าอลังการนะครับ ตัวที่เป็นไฮไลท์เด่นๆเนี่ยเขาจะวนอยู่รอบๆนี้เลยนะครับอ่ะเรามาดูกันนี่ครับ อันนี้รุ่นเล็ก ตัวนี้ตัวนี้ไม่แน่ใจจะมาเมืองไทยหรือเปล่า Predator Helios สิบหก นะครับ ก็จะมีสเปคเด่นๆนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ แต่ว่าโอ้ยังไม่รู้จะเป็น สี่พัน ซีรีส์แต่ไม่รู้เป็นตัวไหนนะฮะ น่าจะมีหลายสเปคให้เลือกนะครับขุมพลังก็ส่วนใหญ่นะ จะเป็น Intel ไหม นะฮะเดี๋ยวดู processor อ่าเนี่ย Intel Core Gen สิบสาม นะ มี หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ ให้เลือกนะครับ แล้วก็มีอีก สอง รุ่นด้านนู้นนี่เดินนำไปเลย เดินนำมาเลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ Helios Neo สิบหก นะครับ มีคำว่า Neo เพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้ครับ Neo สิบหก เหมือนกัน รุ่นเดียวกันนะฮะ แต่ที่ตัวที่เข้าแน่ ๆ แล้วก็เป็นไฮไลท์ก็คือตัว Triton สิบหก นะครับ ที่จะเข้านะครับ ชาว gaming ทั้งหลายรอได้เลย กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ ACER ที่คาดว่าน่าจะมาขายในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยู่ในโซนที่เป็นรักโลกด้วยนะครับ นี่คือ ACER SWIFT ครับ เป็นโน้ตบุ๊กรุ่นบางเบา พกพาสะดวกแบตเตอรี่ใช้ได้นานๆ เป็นขวัญใจคนไทยอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ นี่คือ ACER SWIFT แปด สิบหก ครับ มาพร้อมกับความบางความเบาแต่หน้าจอใหญ่ถึง สิบหก นิ้วนะครับ แล้วก็สเปคดีมากๆนะครับ ตัวนี้ใช้ขุมพลังเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู ที่เน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน ข้อดีของ เอ เอ็ม ดี ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าต่อให้คุณเสียบปลั๊กหรือไม่เสียบปลั๊กนะครับ ประสิทธิภาพและ performance ของ ซี พี ยู เนี่ยจะเท่าเดิมเลย แล้วอายุการใช้งานก็ดีเหมือนเดิม จะไม่มีการ drop speed หรือว่า performance ของตัว ซี พี ยู ลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปกราฟิกนะครับ เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็เป็นชิปกราฟิกที่สามารถทำงานในระดับเบื้องต้นได้นะครับ หน้าจอขนาด สิบหก นิ้ว เป็นจอความละเอียด สามจุดสอง เค โอ้โห ความละเอียดแปลกๆ แต่แล้วก็ละเอียดดีมาก คือจริงๆ เอาเข้าจริงๆนะ ผมว่ามีบางคนที่กลัวจอ สี่ เค เพราะว่าพอเป็นจอ สี่ เค ปุ๊บ ไอคอนหรืออะไรมันจะเล็กนิดเดียวเลย คือมันละเอียดเกินไป เขาก็ปรับนิดนึงเป็นจอ สามจุดสอง เค ให้คุณได้ resolution ที่ดียิ่งขึ้น จอนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย ดูสบายตามากๆเลย น่าใช้มากๆ แบตเตอรี่เป็นแบบ สาม เซลล์นะครับ ด้วยความที่เขาเป็น ซี พี ยู รุ่นบางเบา และตัวเครื่องก็กินไฟน้อย ก็ใช้งานได้อย่างยาวนานเลยทีเดียว มาพร้อมกับน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสองสาม กิโลเท่านั้น จอ สิบหก นิ้ว ไม่ถึงกิโลครึ่ง คุณผู้ชมลองคิดดู น่าใช้มากๆ ตัวนี้ไม่ต้องอดใจรอนานนะครับ ในประเทศไทยเดี๋ยวก็มาแล้วกับ ACER Swift Edge สิบหก ตัวนี้ได้ Best Choice Award ด้วยนี่ได้รางวัลด้วยนี่เป็นไง โอ้โห เป็นรุ่นที่ได้รางวัลนะครับ เป็นตัวเด่นของงานนี้เลย สุดยอดมาก รอกันแป๊บหนึ่งนะคนไทย และที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของ ACER ครับ มีชื่อว่า ACER SpatialLabs นะครับ สะกดเป็นเหมือน Spatial Audio <laughs> นะฮะ SpatialLabs คือเทคนิคในการทำภาพ สาม มิติ โดยที่ไม่ต้องใส่แว่นนะครับ ซึ่งเขาจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อัน ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น SpatialLabs Edition นะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้คือหน้าจอนะครับ ACER SpatialLabs นะครับ View Pro นะครับ เป็นหน้าจอแบบ Panoramic View ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นไม่รู้ว่ากล้องจะสามารถแสดงผลได้หรือเปล่า ตอนนี้เป็นจอดำ ๆ อยู่ ถอยไปก่อนก็ได้นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่านะครับภาพที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะจะสามารถเห็นเป็น ทรี ดี ได้หรือไม่นะครับ แต่ผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยเป็น ทรี ดี เลยนะครับ คือเป็น สาม มิติโดยที่เราไม่ต้องใส่แว่น นี่คือเทคนิคที่เรียกว่าเทคโนโลยี Open เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ที่ทำให้ ACER สามารถสร้างภาพ สาม มิติให้เรามองเห็นได้โดยที่เราไม่ต้องใส่แว่นนะครับ ถ้าเราจะใส่แว่นเราก็ใส่แว่นสายตาตามปกติ แต่เราทุกคนสามารถเห็นภาพนี้ได้หมดเลย นี่คือตัว View Pro นะครับ ซึ่งจะเป็นจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว สาม จอเรียงกัน เป็นจอ โฟร์ เค นะครับ แบบ ไอ พี เอส แล้วก็แสดงผล stack ต่อเนื่อง เป็น สาม มิติแบบ Panoramic View โอ้โห สวยงาม เขายังมี Product อื่นๆนี้นะครับ มีโน้ตบุ๊กรุ่นต่างๆ เป็นรุ่น gaming นะครับ ประโยชน์ของการทำจอ สาม ดี โดยที่เราไม่ต้องใส่แว่นก็คือ เราสามารถสร้างสรรค์งานออกแบบ ทรี ดี นะครับ สมมุติคุณออกแบบผลิตภัณฑ์มึงมาเป็นโมเดล สาม มิติขึ้นมา คุณสามารถหมุนดูรอบๆได้ แล้ว viewing ในการดูเนี่ยนะฮะ หรือการมุมมองในการดูเนี่ย มันจะเห็นทุกอย่างชัดเจนมากๆนะครับ เอาไปเล่นเกมก็ได้ เอาไปออกแบบ วี อาร์ ก็ได้นะครับ พอเป็นจอ สาม มิติเนี่ย มันจะให้การทำงานในด้านที่เป็น ทรี ดี เนี่ยนะฮะ มันเปิดโลกมากๆ ทำได้หลายอย่าง เล่นเกมก็สนุกกว่าเดิม ออกแบบ graphic design นะครับ ทำ วี อาร์ ก็สนุกกว่าเดิมนะครับ นี่คือ ACER SpatialLabs ครับ วิธีการใช้งานหน้าจอของ ACER SpatialLabs นะครับ เป็นจอ ทรี ดี เนี่ย เราจะต้องนั่งให้ตรงโฟกัสนะครับ ถ้าเราดูจากด้านข้างหรือว่าใช้กล้องถ่ายตอนนี้เนี่ยจะมองไม่เห็นเลย แต่พอเราผมนั่งอยู่จุดโฟกัสซึ่งเขากำหนดไว้ตรงนี้เนี่ย พอดูเสร็จปุ๊บนะ โอ้โห ตัวละครที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ กับฝูงนกที่ยืนอยู่รอบๆเนี่ยจะเป็น layer ที่หนึ่ง layer ที่สอง ต้นหญ้าเป็น layer ที่สาม แล้วฉากหลังที่เป็นน้ำกับมีสิ่งปลูกสร้างข้างหลังเนี่ยจะอยู่อีกที่หนึ่งเลย คือลึกเข้าไปแบบ สามสี่ ชั้นเลย เป็นภาพที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นโดยที่ไม่ต้องใส่แว่น ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ โอ้โห สวยจริงๆ แต่เสียดายตรงที่ว่ากล้องไม่สามารถถ่ายทอดภาพนี้ได้ เดี๋ยวถ้าจอนี้ไปเมืองไทย เดี๋ยวไปดูกันที่เมืองไทยครับ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาอีกครึ่งหนึ่งของบูธ ACER จะเป็นฝั่งที่เป็นฝั่งรักโลกเลยนะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ อี เอส จี อย่างที่ผมเล่าไปก็คือ Environment Social แล้วก็ Governance นะครับสามโซนนี้จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆของ ACER นะครับที่เป็นแนวรักโลก เริ่มต้นจากนี่ก่อนเลย อี วี Charger นะฮะแล้วก็มีระบบ Smart Parking ด้วย โอ้โห ACER นี่เขาทำทุกรูปแบบจริงๆนะครับ ครอบคลุมทุกอย่างเลย มี Smart Medical ด้วยมี Healthy Living นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่อง อี วี Charger นะครับ แล้วก็ด้านนี้นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ ACER ครับนะฮะนี่คือ อี บี อี บี เป็นจักรยานไฟฟ้าครับ e-bike นะฮะรูปทรงดีไซน์สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ Downtown Showcase นะครับที่ในเมืองนะครับในไต้หวันเนี่ยเขาจะมีอีกที่หนึ่งซึ่งตกแต่งโชว์เป็นแบบแนวนี้เลยนะครับสำหรับโชว์ผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่งแต่วันนี้มีโชว์ในงานหนึ่งคันก่อนสำหรับจักรยานไฟฟ้า e-bike ที่เป็นชื่อ อี บี ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า อี บี หรือ อี บี ก็ไม่รู้นะฮะแต่ทรงดีมากนะครับดีไซน์สวยมากนะครับแล้วก็น่าจะประสิทธิภาพดีด้วยเถิบเข้ามาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วกับ ACERPURE นะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะฮะเครื่องฟอกอากาศนี่นะฮะอันนี้คุ้นเคยเราเคยเห็นอยู่ในบ้านแล้วนะครับปีนี้เขาเน้นเลยนะเล่นเน้นเรื่องของการรีไซเคิลนะครับว่าวัสดุต่างๆที่ ACER ใช้เนี่ยจะต้องรีไซเคิลได้นะครับเนี่ยเขาตกแต่งมาเนี่ยเอาขวดพลาสติกมาวางตรงนี้เลยนะครับผมจะพามาดูตัวนี้ครับ นี่คือเราเตอร์ของ ACER นะครับเป็น Wi-Fi router ที่รักโลกมากๆนะครับเริ่มต้นจากดีไซน์ของผลิตภัณฑ์ก่อนคุณผู้ชมดูสิครับผมนึกว่าเครื่องกรองอากาศอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> โอ้ตัวเล็กกระทัดรัดนะฮะแล้วดีไซน์สวยมากๆนะครับแถมพลาสติกนะหรือว่าวัสดุที่ใช้ทำเราเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุที่รักโลกมากๆด้วยพลาสติกตัวนี้นะครับเรียกว่าพลาสติก พี ซี อาร์ เป็นพลาสติกชนิดใหม่ ที่ในวงการอุตสาหกรรมตอนนี้เริ่มตื่นตัวที่จะนำมาใช้มากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ในวิธีการที่ง่ายขั้นตอนการผลิตก็สร้างคาร์บอนน้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นพลาสติกที่รักโลกมากๆนะครับ ACER ได้นำเอาพลาสติก พี ซี อาร์ ตัวนี้มาสร้างเป็น Mesh Wi-Fi ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น Mesh Wi-Fi สเปคสูงด้วยนะครับเป็นชื่อรุ่นเขาจริงๆคือ ACER Connect Vero ดับเบิลยู หก เอ็ม นะครับเป็น Wi-Fi ซิก อี นะครับซึ่งเขาจะเป็น Wi-Fi แบบ เอ เอ็กซ์ เจ็ดพันแปด นะครับมี E ด้วยนะครับเป็น E เอ เอ็กซ์ อี เจ็ดพันแปด สเปคสูงเลยทีเดียวนะครับข้างในเนี่ยจะมี ซี พี ยู Quad Core สอง กิกะเฮิรตซ์ มีแรมหนึ่งกิกนะครับแล้วพอเป็น Wi-Fi ซิก อี เนี่ยจะมีการใช้คลื่นหก กิกะเฮิรตซ์มาช่วยด้วยสามารถต่อกับ Mesh นะฮะต่อกับตัวลูก Mesh ของเขาได้สี่ตัวในบ้านหลังเดียวกันนะครับแล้วได้ bandwidth สูงระดับ เจ็ดพันแปดร้อย เมกะบิต per sec เลยโอ้โหถือว่าสเปคสูงมากๆแถมใช้แล้วยังรักโลกอีกด้วยเลิกใช้ไปเนี่ยพลาสติกตัวนี้สามารถนำไปรีไซเคิลดีมากๆเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเข้าประเทศไทยเดี๋ยวเราได้ซื้อไปใช้กัน นี่คือไฮไลท์เด่นๆนะครับที่อยู่ในบูธของ ACER นะครับในงาน COMPUTEX สองพันยี่สิบสาม ที่ไต้หวันแห่งนี้นะครับ งานนี้เขาจัดกันที่นานกัง Exhibition Hall นะครับ ก็บูธ ACER ไม่ได้มีแค่ที่นานกัง Exhibition Hall อย่างเดียว จริงๆแล้ว ACER เนี่ยเขาชอบไปออก Pop Up นะฮะเป็น Pop Up บูธโชว์อยู่ที่กลางใจเมืองอยู่แถวๆตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีก ที่หนึ่งที่เขาไปจัดเป็น Pop Up Store นะครับ ที่นั่นเขาเรียกว่า ACER Downtown Showcase อ่าจะเป็นบูธสวยๆ แล้วมีหลายบริเวณเลยนะครับ จะเป็นกล่องๆ ยาวๆ นะฮะ โชว์อยู่หลายที่อยู่กลางใจเมือง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ แต่เป็นอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ปิดของ ACER ที่อยู่ใน COMPUTEX สองพันยี่สิบสาม นี้ก่อนครับ